แพท ณปภาอ้อนแฟนซื้อของแพง โซเชียลรับไม่ได้ สงสารผู้ชายมาก เรียกได้ว่าเป็นสาวเก่งสวยสตรองสำหรับนักแสดงพิธีกรสาวคุณแม่ลูกหนึ่ง แพท ณปภา คุณแม่สุดแซ่บของน้องเรซซิ่ง ที่ยิ่งนับวันยิ่งสวยแซ่บขึ้นเรื่อยๆเลยทีเดียว ตั้งแต่ที่ออกมาประกาศว่ากำลังคุยๆอยู่กับหนุ่มรุ่นน้องคนหนึ่ง หลังคุณแม่สุดสตรองอย่างแพท ณปภาอ้อนแฟนหนุ่มรุ่นน้องอย่างก๊อตให้ซื้อโดนัททองคำให้ ซึ่งหนุ่มก๊อตนั้นก็อบอุ่นมากพาไปซื้อและถามน้องเรซซิ่งด้วยว่าเอากี่ชิ้นดีครับงานนี้เรซซิ่งก็เลยจัดมาสองชิ้น แต่เมื่อถึงเวลาจ่ายเงิน หนุ่มก๊อตก็หน้าถอดสี เพราะโดนัททองคำนั้นชิ้นละ สามพันเก้าร้อย บาท สองชิ้นจึงเท่ากับ เจ็ดพันแปดร้อย บาท งานนี้สาวแพทก็เอ่ยแซวเลยว่า ทำไมหน้าซีดล่ะลูกขา ก็หนูเห็นเขารีวิว หนูก็อยากกิน เราถอดแมสเลย เขาจะได้เห็นสีหน้า ซึ่งดูแล้วก็เป็นโมเมนต์แกล้งกันอย่างน่ารักน่ารักดี เพราะโดนัททองคำนั้นชิ้นละ สามพันแต่ก็ไม่วายมีดราม่า เพราะมีชาวโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์ดราม่าสนั่นเลยว่า สงสารผู้เนอะ สงสารพี่ผู้ชาย หน้าถอดสีเลย เอาจริงๆนะคะ เป็นเราไม่ตลกนะแบบนี้ คือเข้าใจนะว่าทำคอนเทนต์ แต่เป็นเราก็หน้าซีดจริงๆนะ รู้ว่าเขามีสตางค์ แต่มันก็สิ้นเปลือง งานนี้ชาวโซเชียลก็มองได้หลายมุมค่ะ เพราะมุมหนึ่งก็มองว่าจะดราม่ากันทำไม เขาถ่ายคลิปทำคอนเทนต์คงไม่ได้จ่ายกันจริงๆหรอก แต่อีกมุมหนึ่งก็บอกว่าถ้าอ้อนให้ผู้ชายซื้อให้จริงๆก็ไม่ควร เพราะมันออกจะแพงเกินไปหน่อย แถมฝ่ายผู้ชายก็ดูเหมือนจะน่าเสียด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ดอท คอม